ต้นประโยชนาว่าจอทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปราบรกับเรื่องเจโตปริยา,ยานเจโตปริยา,ยานก็คือทิพยคุยา,ยานซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่ไ้้ว่าใช้อารมณ์ที่เป็นทิพไปพิจารณาอารมณ์ของจิต ตามที่กลาวมาแล้วในวันก่อนเป็นเรื่องจิตของท่านที่อยู่ในฌานโลกี <c oughs> แต่ขอได้โปรดทราบว่าการที่เราจะรู้จิตเขาขุงคนใดอยู่ระดับไหนนั่นเราจะต้องรู้จิตของเราเองก่อนคือเราต้องขึ้นระดับนั้นเราจึงจะรู้ ถ้าเรายังเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงปฐมฌานเราก็จะไปรู้เรื่องราวของท่านที่เขาไปถึงเข้าถึงปฐมฌานไม่ได้หรือว่าเรายังไม่รู้เราไม่ได้ฌานอันใดก็ตามเราไม่สามารถจะรู้เขาได้เราจะรู้ได้แต่เฉพาะเราเข้าถึงเท่านั้นฌ <c oughs> านใดที่เราเข้าถึงแล้วฌานนั้นเรารู้ถ้าเขาต่ำกว่าเราเรารู้ ถ้าเขาสูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นกฎธรรมดาใน,นส่วนใหญ่เวลานี้คนที่ยังเสพการามอยู่ก็ยังมีอุตสาหย่่งเข้ารู้จิตความเป็นพระอริยเจ้าของพระท่านบางท่านมีหลายท่านในการที่พยากรณ์จิตของท่าน่นนั้นเที่พยากรณ์จิตของท่านคนนี้ ดีไม่ดีก็ปิพิจกรอารมณ์จิตของพระพุทธเจ้าว,ว่ามีกี่เปอร์เซนต์ยังบอกว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี8ปบซตบ้างจิตของพระปานมี80บซตบ้างจิตของฤาษีเดียงดำมีเ5ดบ้าปอร์เซตบ้างความจริงจิตของฤาษีเดียงดำนี้ไม่สําคัญจะว่ามีกี่เปอร์เซนต์ไปเจ็ดสิบห้าเปอร์เซนต์แล้วหนึ่งเปอร์เซนต์แล้วไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซนต์นี้ไม่สำคัญ สำคัญว่าท่านผู้นั้นรู้ได้อย่างไงว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี8ปดสเอรซอาอะไรไปเครื่องวัดท่านผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือ,อยังนี่เวลานี้มีเยอะการพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นเป็นอะไรท่านผู้นี้เป็นอะไรรู้สึกว่าจะเดากันมากเกินไปเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะรู้เราจะต้องเป็นผู้ถึงก่อน ถ้าเรายังไม่ถึงเพียงใดเราก็ไม่สามารถจะทราบอารมณ์ของบุคคลอื่นได้ถ้าเราคิดว่าเราทราบนั่นก็คือตัวปาทานมันกินใจของท่านเสร็จแล้วเชื่ออะไรไม่ได้ดีไม่ดีมันจะพาท่านลงนรกไปนี่ต่อน,นี้ไปเราก็มาพูดกันถึงอารมณ์ใจของพระอริยเจ้า ถ้าเราฝึกเจโตปริยายาก็ต้องฝึกดูจิตของเราเป็นสําคัญอย่าไปสนใจจิตของบุคคลอื่นสําหรับจิตที่เข้าถึงระดับฌานสี่หรือรูปฌานกด็ดีก็มีสภาพเป็นแก้วใสเหมือนกันเมื่อจิตของพระอริยเจ้าตามที่รับฟังมา แต่กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่มีอารมณ์วิปัสนาญาณเข้าถึงจุดเริ่มจะเข้าถึงกีดเป็นพระเรียเจ้าคืออารมณ์วิปัสนาญาณเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสเป็นวิปัสนาจริงๆไม่ใช่วิปัสสนึกวิปัสนาจริงๆก็ได้แก่การรู้แจง้งเห็นจริงการยอมรับนับถือความไม่ดีของขันห้า แล้วความเป็นมาของโลกกฎธรรมดามันเป็นอย่างไรจิตใจเริ่มยอมรับนับถืออย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงวิปัสนาญาณสภาวะอย่างนั้นดวงจิตที่ใสเป็นแก้วสำหรับชาญสีหรือบางทีท่านผู้นั้นยังไม่ถึงชาญสีกระแสจิตที่มีความใสยอยู่บ้างตามสมควร แม้แต่เป็นพื้นผิวขอบขอบ,ขอบทั้งหมดจะกลายเป็นแปลกายพึิกแพรว่ราวเข้ามาในระยะขอบถ้ารมจิตของท่านบนนั้นเป็นประสภดาบันความแพรวพราจะประปรากฏขึ้นประมาณหนึ่งในสี่ของระดับของจิตก็เหมือนกันถ้าเป็นสกิทาคามีเข้าไปก็เรียกเขาเข้าไปสองในสี่ ถ้าเป็นนาคามีเขาก็ไปสามในสี่ถ้าเป็นพระหัต์ก็เหมือนกับดวงดาวประกายพึิงทั้งดวงนี่สำหรับท่านที่ฝึกในสายนี้เฉพาะจุดแต่การฝึกนี้ย่อมไม่เหมือนกันบางท่านก็ดูเฉพาะจิตบางท่านก็ดูอาทิตย์สมานกายเลยทีเดียว อาทิตสมาในกายก็คือรูปของจิตที่เป็นรูปตัวตนเป็นบุคคลอยู่ภายในที่เราเรียกกันว่ากายในกายในกายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัสดาตรัสย่อมมุ่งหมายเอาสองอย่างคนที่ยังไม่ได้เจโตปริยญาณนก็ดูเฉพาะอาการกายที่เแ็นาการสามทิสอง ท่านที่ได้เจตัวปริยายานก็ดูกายที่ที่เราเรียกกันว่าจิตมันเป็นอาทิสมารกายคือเป็นตัวเป็นตนเห็นเข้าเมื่อ,อไรรู้เห็นตัวนอกมาเมื่อ,อไรเห็นตัวในเมื่อน,นั้น <c oughs> <c oughs> เรือตาของท่านเป็นตาสองชั้นตาเนื้อดูดูกายนอกตาตาในดูกายใจ <c oughs> นี่บุคคลบุใดในขณะนั้นจะมีกําลังใจเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตรจฉันเป็นมนุษย์ชั้นเลวเป็นมนุษย์ชั้นดีเป็นเทวดาเป,เป็นพรหมเป็นพระอริยะผลจะปรากฏมาตามกระแสของใจอาทิตสมาในกายจะบ่งชัดว่าท่านพูดนี้เวท่าตายไปเวลานี้จะไปไหน <c oughs> และเวลานี้ระดับจิตของท่านเข้าสู่ความเป็นพระอริยะชั้นไหนตอนนี้บรรดาท่านผู้รับฟังจงจำไม่ได้ว่าถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็รู้ความเป็นพระอริยเจ้าของท่านของท่านหลายเหล่านั้นไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราต้องเป็นพระอริยเจ้าด้วย ความจริงการฝึกเจตวปริยา,ยานนี่มีประโยชน์มากสาหรับจะได้ไว้แก้ไขจิตของตัวเองไม่ใช่ฝึกไว้อวดชาวบ้านไม่ใช่ฝึกไว้ตรวจอารมณ์ของชาวบ้านถ้ามัวไปนั่งตรวจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราไม่ได้ตรวจก็แสแดงว่า <c oughs> เราช่วยกวาดบ้านให้ชจวบ้านเขาเตียนไปแต่บ้านของเรามันรกจะเกิดประโยชน์อะไร การฝึกทิพยุคโยานก็ดีจต,ยยดจตุปปาตายานก็ดีเจตวริยยานก็ดีปุเพนิวาสานุสติยานก็ดีเขาฝึกวาชำระจ,จิตของตอนเองเท่านั้นที่มาว่ากันต่อไปอารมณ์จิตทิพยุคโยานแล้วก็สามารถจะใช้ได้ต่อไปถึงตีตา่ญญางสยานยานรู้เรื่องราวในอดีตรู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุ รู้เรื่องราวในอน,นาคตของคนของสัตว์และวัตถุรู้ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้เราจะต้องไปเรียนที่ไหนก็ไม่ต้องเรียนเรียนจากทิพยคุยานนี่เองถ้าคล่องแล้วก็ใช้ได้หมดนอกจากนั้นก็รู้ได้ถึงยะถากรรมตายานรู้สภาวะของความสุขและความทุกข์ของคนและสัตว์ ที่อยู่ในโลกนี้และก็อยู่ในโลกอื่นว่าท่านงหลายเหล่านั้นมีความสุขและความทุกข์มาได้เพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้จุดเองความสุขและความทุกข์ตอนนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราเองยังมีความสุขดีไม่เท่าเขาญาณตัวนี้มีความสำคัญมากเราก็อยากจะสุขเท่าท่านพวกนั้น เราทำยังไงเราก็ดูท่านพวกนั้นที่ท่านพวกนั้นมีความสุขเพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยเขาทำแบบไหนที่มีความสุขอย่างนั้นเราก็ทำบ้างมันก็สุขไม่ใช่ไปแข่งดีกับท่านแต่ว่าทำตามท่านที่มีอารมณ์ใช้ที่เรียกกันว่ามุทุตาพรอยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดี มารู้ว่าเขาดีแบบไหนแล้วก็ทําตามนั้นแล้วก็ดีตามเขานี่เป็นอนุวาทยานต่างๆคือจุตูปป,ปาติยานรู้การเกิดและการดับของสัตว์ก็ดีเจโตปริยานรู้วาระนำจิตของบคุคคลตนเองและบคุคคลอื่นก็ดีอุเพนิวาสานุสติยานรู้จักการละลึกชาติได้ก็ดี อาตีตังสียานรู้เรื่องราวในอดีตก็ดีอนาคตังสียานรู้เรื่องราวในานาคก็ดีปัจจุปนองสียานรู้ผลของกฎของกรรมก็ดีสิ่งตั้งหลายเหล่านี้ไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าเราสร้างทิฏฐิคุณญาณได้อย่างเดียวมันก็ได้หมดถ้าได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราได้สองในวิชาสาม พ่าในวิชาสามท่านเขียนไม่หกบอกว่าหนึ่งทิพยจดคุยานสองปุเพนิวาสานุสติยานท่านเขียนไม่สองแต่ที่เราใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แปดคือหนึ่งทิพย์จดคุยานสองจุตูปปา,า,าตปิยานสามเจตุบริยยานสี่ปุเพนิวาสานุสติยานห้าตีตังติยาน หกอนาคต,า,า,ตางทยาณเจดปัจจุปนังทยญาณแปดยถากรรมุตายานยานทั้งหมดนี้เราต้องสร้างให้ได้ในระยะที่เราอยู่ในชา้นโลกียังไม่เข้าถึงพระโสดาบันเมื่อได้ยานทั้งหมดนี้แล้วจะเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสามยังไม่ได้คำว่าเตวิโชวิชาสามต้องเพิ่มอาสวัคยญาณมาอีกหนึ่ง ความจริงในตำแบบเดิมเขาเรียกสองวิชาสองไม่ใช่วิชาสาม <c oughs> แต่สมเด็จพระมาหาสมณเจ้ากรมพยาวิชิยรยานมารรดนี่ตามที่คนอื่นเขาเขียนไว้เกิดไป่ทันท่าน,านเขาบอกว่าท่านเติมมาอีกหนึ่งคืออาสวะขยายานการเติมเข้ามาแบบนี้ก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนมันเป็นความดีที่ช่วยส่งเสริมให้เขาถึง นี่ถ้าเราฝึกได้แปดในวิชาเอาวิชาสามวิชาสามแต่ว่าเราได้แปดแล้วนี่สองในวิชาสามก็ได้ก็แล้วกันถือว่าหนึ่งได้ชิดทิพยคุยานสองปุเพนิวาสารนสติญานแต่ความจริงเป็นแปดเมื่อได้ถึงตอนนี้แล้วการใช้กำลังจิตจะต้องมีอารมณ์จิตทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลา ถ้าจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ยานทั้งหลายเหล่านี้จะใช้ได้ดีไม่ได้และก็จะได้ครบไม่ได้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วจะใช้ยานประเภทนี้ได้ดีก็ต้องฝึกตั้งเวลาในการทรงตัวของจิตมิเช่นนั้นเราจะรู้อะไรให้จริงจังนานเนิน่นนานละเอียดละอละอ,อไม่ได้การทรงฌานเป็นของสำคัญการรักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในฌานสี่เป็นความหนัก สำหรับบุคคลผู้ฝึกใหม่แต่เราต้องทำให้ชินจะเห็นว่าเป็นของสบายเป็นของง่ายจะใช้กำลังชาญนสีเมื่อไรก็ชั้นได้ทันทีแล้วตั้งเวลากำหนดจิตไว้ว่าเวลานี้เราต้องการพูดกับผีพูดกับเทวดาพูดกับพรหมนานเท่าไรเราก็พูดได้ตามอธัธยาศัย นั่นเรียกว่ากำลังใจของเราทรงฌานเป็นปกติมีอารมณ์เข้มแข็งพอเกินกว่าที่เราจะเป็นปสดาบันความจริงการฝึกสองในวิชาสามนี้ใช้เวลามากกว่าการเป็นปสดาบันการฝึกก็สู่ความเป็นพระเริยเจ้าขั้นปสดาบันทําได้สบายกว่านี้มากแต่ในเมื่อเราใช้กําลังใจเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ถ้าเราจะทำตนให้เข้าถึงความเป็นพ้าเรียเจา้าความจริงถ้าจิตแข็งอย่างนี้แล้วถ้าตต่เต้าเป็นบสุนดาสกิทาคานาคารหันตามลำดับก็รู้สึกว่าจะสวยเต็มทีท่านในปฏิบัติประเภทนี้แล้วโดยมากท่านจะตัดลักคิววิ่งตรงจุดอรหัตผลแต่ก็ไม่แน่นักอาจจะไปถูกกำแพงใหญ่ชน ทนไม่แตกตีไม่พังที่คนได้เป็นอันว่าการรวบรวมกำลังใจเพื่อความเข้าถึงประโสดาบันย,ยากไหมเราเป็นผู้ทรงฌานสี่ถ้าเราไม่มีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยเราก็เป็นผู้ทรงฌานสี่ไม่ได้ทรงวิชาแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่ได้ นี่การที่จะส่งได้ก็เพราะอาศัยความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในประสงค์รายการดีสองถ้าศินห้าของเราไม่บริสุทธิ์สินบกพร่องสินห้าก็ดีสินสิบก็ดีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดีขณะในนด,ดสินที่ไม่บริสุทธิ์จิตของเราจะมัวมองอุปาทานจะกิน จะใช้ยานนี้เป็นไปตามความประสงค์ไม่ได้มีถ้าใช้ได้แต่ใช้ผิดผิดพลาดเอาแน่นอนอะไรนักไม่ได้ฉะนั้นผู้ที่จะทรงยานทั้งหลายเหล่านี้เป็นปกติก็ต้องทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาเมื่อทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่มีเมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีมันก็มีแต่อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีอยู่แล้วจิตมันจะละมันจะทำลายศินได้ยังไงถ้าหากว่าจิตยังทำลายศินอยู่ก็จงระวังอุปาทานแม้แต่ทิพยคุยยานเบื้องต้นก็ใช้เอาดีอะไรนักไม่ได้ขณะใด,ดถ้าจิตพลาดจากศิลขณะนั้นอารมณ์จิตก็หมัวหม่องความเศร้าหมองเกิดขึ้นอารมณ์ความแจ่มใสมันก็ไม่มี ในเมื่อแจ่มใสไม่มีเหมือนกับแว่นตาที่มันไม่ใสมองอะไรมันก็ไม่ถนัดนีล่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์จิตได้อย่างนี้ถ้าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นของไม่ยากเพราะจิตเราชนะนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้วถ้าจิตไม่ชนะนิวรณ์ผู้ยานต่างๆมันมีไม่ได้ถ้าจิตชนะนิวรณ์หมดเราต้องการอะไร เรายังขาดอะไรอยู่อีกหนึ่งมรณานนสติกรรมฐานหรือว่าการพิจารณาไว่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ขวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรายังไม่ได้ใช้ถ้ากํากำลังใจของเราเข้มแข็งแบบนี้เราก็ใช้ไม่อยากถ้าหากว่าเราสงสัยว่าอการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นจริงหรือไม่จริงคนเราเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติจริงหรือไม่จริง เราก็ใช้อติตังติยานถอยหลังเข้าไปเลยใช้ปุเพนิวาสานสุสติยานถอยหลังเข้าไปมันก็จะไปพบความจริงนี่เรื่องสงสัยมันก็ไม่มีคนทำความชั่วตกนรกความทำความดีไปสวรรค์นพรมเป็นความจริงไหมเราก็ถอยหลังตัวเองเราลงไปว่ามันเคยตกนรก,นรกมาแล้วกี่ชาติ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหม,มแล้วกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นดีกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นเลวกี่ชาติเคยเป็นสัตว์ที่ไร้ฉันกี่ชาติแต่รายชาติที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยมันก็เป็นของไม่ยากแล้วคลำต่อไปจะคลทำทําไมขั้นเบนโสดาบันหรือขั้นสกิทาคามีขั้นนาคาคามีคลำยันป้ายถึงอรหันเลย พ่าถ้ากำลังทรงได้แบบนี้พอแล้วพอตรงไหนล่ะพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคนที่ทรงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ถ้ามีกำลังจิตแก่กล้าก็เป็นอรหันต์ได้ภายในจิตวันถ้ามีกำลังจิตอย่างกลางก็เป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีกำลังอ่อนที่สุดก็มีเป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปีไม่ใช่ครบ เราก็จะไปนั่งรอเจ็ดปีทําไมอย่างเร็วที่สุดถ้ามาอยู่ภายในขอบเขตของเจ็ดเดือนมันก็หมดเรื่องกันเพราะเรามีจุดพิสูจน์ได้ทุกอย่างว่าเพื่อที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นบสโนดาบันได้ต้องมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีศีลบริสุทธนะิ์เนี่ยเขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูในเทวดา คนที่มีความเคารพในพระพุทธธรรมะสงฆ์มีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูได้บนสวรรค์ไปถามเทวดาแต่ละท่านไปไล่เบี้ยจากท่านว่าท่านมีความสุขขนาดไหนถ้ามีอะไรเป็นปัจจัยที่ราชาเทวทิดาถวายเข้าต่อแก่พระบาเจกพ,จพระติเจ้าเพียงขันเดียวก็เป็นเทวดานี่เคารพในประสงค์ให้ทาน ท่านมะเดกุณลีเทพบุตรนึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียวก็เป็นเทวดานี่เป็นผู้ทานนนสติกรรมฐานพอใจในนพอใจในพระพุทธเจ้าอย่างท่านทร,รมีการอมบาศกมีความพอใจในธรรมอยากฟังอยากสวดมนต์อยู่เสมอนี่เป็นธรรมนี่เป็นการเคารพในประธรรมท่านก็เป็นเทวดาตัวอย่างเห็นชัด ในคนที่ปราโมทย์พระรัตนตรัยตัวตัวอย่างเทพเทวทัตและพระโกกาดิกะบวชได้ชานสมาบัติได้ปัญญาถือตนว่าเป็นคนดีอวดดีแข็งดีกว่าพระพุทธเจ้าเจาข้าบวชคีดคดจะยึดอำนาจปกครองสงแทนพระพุทธเจ้าในที่สุดเขาวพวกนั้นไปไหนเขาวพวกนั้นก็ไปอเวจีมหานรกตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้ว ดางนั้นการ,รส่งศินเป็นของดีเป็นเทวดาได้เราก็กลับมาตั้งใจทรงศินแท้กำลังใจมันก็มีเราการเคารพพระพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นของดีไปสวรรค์ได้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราก็มาตั้งใจเคารพพระพุทธพระธรรมประสงค์ไม่ต้องใช้แต่ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวไปดูเองด้วยตอนนี้ก็มาดูท่านที่เป็นพระอนาคามี ท่านตัดการมาลาคะดทิ้งไปท่านตัดปฏิฆาทิ้งไปด้วยกําลังใจแบบไหนเราก็าไปถามท่านถามท่านดูว่าท่านทําแบบไหนท่านบอกชัดๆร่างกายมันสกรปรกนะเธอนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายที่พอใจก็ว่าสวยสดสงามมันไม่มีอะไรมันมีแต่กลิ่นเหม,ม็นมันมีแต่ของโสโครกน่าสี่สเสียน เราได้ทิพยคุยานมองลงไปได้ยานว่าสภาวะร่างกายของคนเราที่ต้องการมีความรักกันมันดีแล้วมันชั่วมันเห็นชัดเห็นชัดเห็นท่านนักเห็นไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเห็นเป็นปกติเห็นจนทั้งอยากใจเกียนแล้วมันจะไปรักกันตรงไหน,นก็ตัดได้ทันที ให้ความโกรธความจัาบดี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แต่รการใดคนมักโกรธตายไปแล้วไปลงนรกมีแต่ความเล่าร้อนใจกัดการตัดความโกรธเส้นได้เป็นพ้าศึกทาขามีอารมณ์นี้ไม่ใช่ของยากมันจะมาแบบไหนก็ใช้วาจะว่าช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันชงก็ช่างมันจะรวยก็ช่างมันจะจนก็ช่างมันมีมากก็ช่างมันมีน้อยก็ช่างมัน หากินตามกำลังความสามารถโดยสัมมาชีวะอย่างนี้มันก็หมดเรื่องมันก็ไม่ได้เปลืองเวลาไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะดุดและก็ในการต่อไปถ้าเราจะเป็นพระอรหันต์ก็ถามพระอรหันต์ท่านดูความจริงไม่ต้องถามก็ได้นี่มีทิพยคุย,ยานแล้วเป็นเรื่องเล็ก เล็กตรงไหนแค่รูป ok. ประชานรูปประชานดูท่านพระเทวทัตกระแตงโกการิกะท่านมีรูปประชานได้ได้พิญญาสมาบัติก็เสด็จลงไปเวอเวจีมหานรกไปนั่งหลงไหลไฝผฝันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราจะมานั่งถือตัวถือตนด้วยมานะทิฏฐิแล้วก็รู้แล้วว่าไอตัวไอตนนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถือเท่าไรลงนรกมากเท่านั้น คนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกต่างคนต่างก็เคยรวยต่างคนต่างก็เคยจนต่างคนต่างก็เคยสวยต่างคนต่างก็เคยมีอำนาจวาสนาต่างคนต่างก็เคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์ทิ่ไดชนมาแล้วต่างคนต่างก็เคยเป็นเทวดาและพรมมาแล้วไอ้ที่ต้องมาเป็นคนนี่ก็มาตามผลข้องกรรมน่าจะไปนั่งถือตัวถือตนเพื่อประโยชน์อะไร แล้วก็วางท่นได้แบบสบายอุทจอารมณ์ใจดีคิดว่าแค่นาคามีดีมันก็ไม่ดีนะักเพราะมันยังต้องมีกิจใช้ทิพยกุยานพิจารณาสักนี้ก็จะเห็นผลว่าไหนไหนเราก็เกิดมาเป็นคนพราพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปนิพพานมันซะเลยหมดเรื่องหมดราเอาจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์เพอ,อย่าลืมไปนะ ลืมบอกไปว่าคนที่ฝึกทิพย์จุฬายานแล้วเริ่มตั้งแต่เข้าถึงโคตรภูยานทิพย์จุฬายานเริ่มเมรมณ์แจ่มใสตอนนี้เห็นพระนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสแจ่มใสเห็นยังไงเห็นว่านิพพานสูญยังไงเลยสูญโดยไม่สูญทำให้มันถึงเองเมือ่อใดทิพย์จุฬายานแล้วทําจิตนี้เข้าถึงโคตรภูยาน โคตรภูยานเข้าถึงได้ไหมมันเดียวเดียวเท่านั้นเดียวเดียวถึงโคตรภูยานแป๊บเดียวก็ถึงระโสดาบันตอนนี้แหละสภาวะของทิศยุคยานจะบอกชัดเรื่องสภาวะนิพันธ์ว่านิพันธ์มีสภาพศูนย์หรือไม่ศูนย์หรือว่าถ้าไม่ศูนย์อยู่ตรงไหนมีสภาวะไปยังไงนี่ตามที่บอกกบับบรรดาท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าถ้าเราจะคุยกัเรื่องพระนิพันธ์แล้วก็ ถ้าจิตใจของท่านยังไม่เข้าถึงประโสดาบันอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนิพานแล้วขอได้โปรดญาเดาเป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการธรรมรมณ์เข้าถึงสองในวิชาสามที่เรียกว่าทิพยคุยานและปุเพนิวาสานุสติยานรียกกล่าวกันโดยในใช้กำลังใจได้โดยละเอียดก็คือยาณทั้งแปประการตามที่เราจะพึงใช้ได้ อารมณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมาได้แล้วไซก็สามารถทําจิตใจของเราให้ตัดกิเลสไปสมุทเธตระหารได้เพราะว่าเราสามารถจะชําระกําลังจิตใจของเราเองให้เข้าถึงจุดเพราะเราจะคอยดูใจของเราได้ทุกวันว่าวันไหนใจมีสีอะไรท้สีเลวก็ตําหนิสีดีก็ไม่ควรยับยัง้ง ทำให้จิตใจของเรานี้นั่นมีอารมณ์ผ่องใสมีมีความแจ่มใสไม่แก้วเป็นประกายพึกจะตลอดเวลาจึงจะชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดโดยทนหนาที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านนี้เป็นผู้ทรงวิชาสามหมายความว่ามีอารมณ์เป็นทิพย์สามารถะระลึกชาติได้โดยยอดตามที่กล่าวมาแล้วก็มีอาสวะขยายาน อรรดาพระยาวโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะพูดกันก็หมดแล้ววันนี้ขอขอ,อยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี